สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Thungpui Channel ชีวิตอยู่เฉยไม่เป็นอย่างที่เห็นถ่ายเล่นไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราจะมาดูรถเกี่ยวกันนะครับฝากติดตามเพจ พี เจ การช่างด้วยนะคะ เรามาเกี่ยวข้าว นี่ ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วนะครับ นี่นะครับ ยามเย็น ศักดิ์พัฒนา เราแทงอุ้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราเกี่ยวอยู่ที่โคกเห็ดนะครับ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง ต้นข้าวสวยๆ เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศก่อน เราเป็นเด็กส่งน้ำมันครับ เหลืองหมดแล้ว นี่พอนะครับ
ทันแน่ใช่คนของใจ
อ่า ปิดคลิป อันนี้เราดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหลังเราจะไปดูไทยเจริญกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Thungpui Channel เพจพีเจกันทั้งด้วยนะคะ มาบ๊ายบาย สวัสดีครับก่อนท่านมา หันมาสวัสดีครับเหรอเร็ว
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ไป